สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนะคะพัทธิรัตน์แดมรวงหรือว่าสเปรย์แบบบี้นะคะ
ผมอินดี้นะครับพลเชษฐ์แสนโกศิครับ ลูกแม่ปุ้ยครับ
โอ้ยอยากเป็นลูกสะใภ้แม่ปุ้ยบ้างจังเลย
โอ้
นะคะเรียกได้ว่าวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะด้านหลังของเรานะคะ ก็คือเป็นการบรรยากาศสดๆของการซ้อม
ใช่ซ้อมครับวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ สาวงามตื่นตั้งแต่แหกขี้ตาตั้งแต่ตอนเช้ากินข้าวแล้วก็มาที่นี่ทั้งวันเลยครับโอ้โหเต็มเต็มไปด้วยสีสันมากครับทั้ง
ใช่ค่ะ
มีเยอะมากครับ ทั้งโจหลุยทั้งซ้อมชุดว่ายน้ำทุกอย่างต้อง coordinate กันอย่าง
รอบชุดราตรีก็มี
ใช่โห
แล้วอยากจะบอกว่าน้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจแล้วใส่สุดมากในการที่จะซ้อมในรอบของ Preliminary ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้
ใช่ครับใกล้มากแล้วนะครับ
ใกล้มากแล้วนะคะ เรียกได้ว่าแต่ละโชว์เนี่ย โอ้โห คุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะ
ครับนี่ขนาดยังไม่วันจริงนะครับผมดูแล้วผมยังขนลุกเลยครับแต่ละรอบมันมันมากครับดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อครับ
ใช่ค่ะ น้องอินดี้ค่ะและอยากจะบอกว่าด้านหลังของเรานี่ก็เป็นนี่เลยสาวงามนะคะที่อยู่ในช่วงของการซ้อมกันอยู่
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ของวันนี้เรียกได้ว่าซ้อมกันตั้งแต่เช้า
เยอะมากครับทุกคนซ้อมหนักเพื่อให้ทุกๆคนได้ enjoy กับงานในวันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ โอ้โห เราเรียกได้ว่าอยากจะบอกว่าใครนะคะที่ยังไม่ได้สมัครแพ็กเกจของ True ID ในราคา 349 บาทนี้ คุณคะ รีบกดสมัครนะตอนนี้เลย
รีบบอกเพื่อนเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่ามันเพราะว่า ข้อดีมันเยอะมากครับผมจำไม่ได้
ข้อดีเยอะมากจริง
มีคนเขียนมาว่าสามีขาซื้อแล้วนี่
ๆสามีค่ะซื้อแล้วเรียกได้ว่าบอก
สามีฝากบอกให้ไปบอกเพื่อนๆด้วยครับว่า
น่ารัก
<laughs> ให้ซื้อ
สามีบอกว่าอ่ะบอกเขาตรงนี้เลยก็ได้ถ้าเขาฟังอยู่ บอกว่าสามีฝากไปซื้อ
สามีฝากไปซื้อเยอะๆนะครับขอเยอะกว่านี้อีกแค่นี้น้อยไป
อ่ะ ถูกต้องอยากจะบอกโอ้เขาปิดไฟแล้ว แต่ได้อยู่นะคะ อาจจะดูเป็นส่องกบเล็กน้อย
นี่นะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ว่ามันดียังไงบ้าง
ได้อะไรบ้างค่ะ
ได้ชมบรรยากาศสุดพิเศษหลังเวทีในห้องแต่งตัวแบบ ringside นะครับข้อที่ 1ข้อที่2อ่ะพี่สไปอ่าน
ค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือเรียกว่าเป็นที่แรกที่เดียวที่ให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศให้ชมบรรยากาศก่อนการประกวดก่อนที่จะเริ่มงานถูกต้อง
ตั้งแต่ 6โมง ตั้งแต่6โมงนานมากนะฮะ
ตั้งแต่ 6 โมง
นี่เหมือนดูทีวีฟรีไปเลยแค่
ถูกต้องคือ True ID เนี่ยเขามาในคอนเซปต์
มัน คุ้มอะ
Ringside Reality เพราะฉะนั้นเขาจะพาไปเจาะไปล้วงแคะไป เขาเรียกว่าให้ทุกคนเนี่ยได้ Exclusive จริง ๆ ก่อนใครนะคะ
แล้วก็ข้อที่ 3 โอ้โหมีครับมีอีกเยอะครับชมพิเศษรูปแบบสุด
ยังมีอะไรอีกคะน้องอินดี้
Exclusive จาก Bright Win นะครับอันนี้
ไบรท์วิน
Bright Win ใคร
อยากจะกรี๊ดให้
พลาดไม่ได้ป่ะฮะอันนี้พลาดไม่ได้ครับ
โลกรู้ ถูกต้อง
Bright Win Indie
คือ ถูกต้องไบรท์วินอินดี้และสไปร์เปียบาร์บี้ด้วยนะคะด้วยเป็นกรุ๊ปไม่ใช่
กรุ๊ปกรุ๊ป
เป็นบอยแบนด์
ใช่
เป็นบอยแบนด์นะคะ
แล้วก็ข้อที่6นะครับผมกับพี่สไปร์ก็จะเป็นพิธีกร Ringside ตั้งแต่6 โมงถึงการจบวัน
Ringside Reality
final เลยนะครับเพราะแค่นี้ก็คุ้มแล้วว่าพี่สไปร์
ถูกต้อง
อืม
ถูกต้องเลยนะคะ และที่สำคัญเลยคือใครที่เป็นแฟนของไวบินเออไวบินว่ะ ไบรท์วินนะคะ คุณเนี่ยจะได้รับชมแบบเต็มเต็ม คือถ้าเกิดตอนที่เขาที่ถ่ายทอดเนี่ย มันจะมีอาจจะไม่ได้ทั้งหมด แต่ว่าถ้าคุณนะซื้อแพ็กเกจของ 3D
เต็มเต็ม
คุณจะได้ชมโชว์ของไบรท์วินแบบเต็มๆ
ร้องเพลงไม่รู้กี่เพลงเยอะมาก แล้วก็ยังได้ไปเห็นเขาตอนแต่งตัวด้วย ไม่ใช่ตอนแก้ผ้าแต่
อ่ะ เหรอคะ ว้าว
ว่าตอนกลางเตรียมตัวครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้อยากดูแล้วถ้าและอยากจะบอกว่าใครที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยให้รีบซื้อเลย
ครับ
เพราะคุณจะได้ดูทั้ง
ใช่
prelim แล้วก็ final ไปด้วย
ใช่แล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ
อะไรอีกคะ
ยังมีสมมติถ้าสมมติคุณซื้อนะครับ มีสิทธิ์เป็นผู้โชคดีได้รับประทานอาหารกับ 5 สาวงามผู้เข้ารอบ final จำนวน 30 รางวัล
อ๋อ
คุ้ม
30 คน
30 คน 30 คนผู้โชคดี
ได้มาทานข้าวกับน้องๆ
ใช่หลังจากการประกวด top 5 ครับ
โอ้ ดีจังเลย
ใช่ใช่แล้วก็ยังมีอีกนะครับ มีเป็นผู้โชคดีได้รับภาพสาวงามพร้อมลายเซ็น 29 รางวัล
อืม อะไรจะเยอะแยะไปหมดสำหรับสิทธิพิเศษ
ยังไม่หมดครับ ข้อสุดท้าย
ยังไม่หมดนะคะ มีอะไรอีกคะ
ส่วนลดในการซื้อสินค้า Premium Miss Universe X True 5G เป็นราคาพิเศษทาง V-Mall เมื่อซื้อพร้อมแพ็กเกจนะครับ
โอ้โห
เขาให้เต็มอ่ะ เยอะมาก
ดีจังเลย เยอะมากมาย
คือผมเลยบอกไงครับว่า 349 มันถูกไป
คุ้มเกินคุ้มจริง ๆ
ใช่ต้องซื้อกันแล้วครับ
ถูกต้องนะคะ รอเลยคะน้องอินดี้บอกมาขนาดนี้ก็ต้องซื้อแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากจะสมัครเป็นสะใภ้ของแม่ปุ้ยนะคะ ก็ ซื้อที่ไหนบ้างคะน้องอินดี้คะ
ก็ทางใน Facebook เรานะครับ ก็เราก็จะโพสต์ลิงก์ไว้ให้เต็มเพจเลยครับว่าแล้วก็กดทางลิงก์ได้เลยครับ แล้วมันก็จะ direct ท่านทุกท่านไปใน True ID นะครับ แล้วก็สั่งซื้อจากทางนั้นได้เลยครับ
ใช่และที่สำคัญถ้าใครที่รับชมอยู่ทางต่างประเทศเนี่ย ก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะทาง 3D เพียงแค่ต้องล็อกอิน 3D ก่อนนะคะ
ครับ
อ่า
ตอนนี้
โอเค
ทดสอบความ exclusive หน่อยพาไปหลังเวทีให้ดู
พาไปหลังเวทีนิดนึงเหรอได้เหรอคะ
มา
โอ้ my god ใจดีจังเลย
เดี๋ยวไป
เราเรียกได้ว่า
เรียกน้ำย่อยป่ะฮะ
โชว์เรียกน้ำย่อยน้ำจิ้มเล็กน้อย เราเรียกได้ว่าโชว์แต่ละโชว์ในปีนี้ตั้งแต่เริ่มจาก นางในวรรณคดีที่เป็นรอบชุดประจำชาตินี้จัดเต็ม
จัดเต็มสุดๆครับ
ยิ่งใหญ่
ได้เห็นวัฒนธรรมไทยแบบเต็มๆแน่นๆครับ
สวยงาม แล้วน้องแต่น้องๆแต่ละคนคือจัดเต็ม
สวยมากฮะ
จัดหนัก ถูกต้องระวังนะครับลูก แอบดูแอบแพลนไปเล็กน้อยว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะ
กล้องแพนไปดู ทีมนี่ครับทีมโจหลุยนะครับเขากำลัง brief งานกันอยู่
นี่ทีมน้องๆโจหลุยส์สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดูเด็กๆทั้งนั้นเลยนะครับน่ารักมาก
น่ารักจังเลย สู้ๆนะลูก
ครับ ในวัน prelim เราก็ได้มีการร่วมงานกับทางโจหลุยนะครับที่จะมาแสดงวัฒนธรรม
รอบชุดประจำชาติกัน ถูกต้องค่ะ
สวยๆของประเทศไทยเรานะครับ
ถูกต้อง
สวยงามมากครับ
วิจิตรการตานี้แอบเห็นด้านหลังเล็กน้อยนะคะ
ดูความอลังของ
ของหนังตะลุง
props นะครับ
ของ props ต่างๆ
ปลาก็มา
เดี๋ยวเราไป stand by ทางฝั่งตรงนู้นนะคะ เพื่อที่จะได้รอดูสาวๆ ในการที่เขาจะเดินออกมา ฮั่น อย่าลืมนะคะ คือนอกจากนี้แล้วเนี่ย ถ้าใครที่ซื้อแพ็กเกจยังมี promo code นะคะ ในการซื้อแก้วน้ำแล้วก็ T-shirt อีกในราคาพิเศษนะ
นี่นะครับ อันนี้เราก็มาถึง ใช่เราก็มาถึง backstage แล้วครับ
ตรงนี้เลยบริเวณด้านหลัง backstage
ใช่ นี่ก็จะเป็น corridor
ถูกต้อง
ที่นางงามจะเก็บตัว ไม่ใช่แค่นางงาม แล้วก็มีไบรท์วินอะไรพวกนี้ด้วย
โอ้ยอยากดูไบรท์วินแล้วค่ะ
กรรมการผู้มีเกียรติทุกท่าน
ดิฉันรักเขานะคะ อย่างที่บอกไปว่าถ้ารวมตัวกันเป็นก็เป็นบอยแบนด์ได้เลย
ใช่บอยแบนด์
นะคะ อ่ะนี่ค่ะ นี่คือบริเวณที่เราจะมายืนรอสัมภาษณ์ เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่า Exclusive จริง ๆ ที่ใครที่ได้สมัครแพ็กเกจแล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ซื้อแพ็กเกจก็จะไม่ได้เห็นบรรยากาศด้านหลังเวทีแบบนี้
ไม่ได้เห็นฮะ
ก็จะเมาส์กับเขาไม่รู้เรื่อง
ก็จะได้ดูนางงามหน้าเวทีปกติ แต่อันนี้คือสีสันของงานครับ
อ๋อ
เพราะมันเป็น real you จริง ๆ
Reality อย่างที่บอกว่า
แบบวุ่น
Ringside Reality
มันเจาะลึกมากๆฮะแบบ
เจาะลึกจริง ๆ
ใช่ครับ มันจะเห็นความวุ่นวาย ความสนุกสนาน ก็อยู่ข้างหลังเนี่ยแหละครับ
ถูกต้อง
คือถ้าไม่มีข้างหลังนี้ ก็ไม่มีข้างหน้านั้น อะไรประมาณนั้น
โอเค อ่ะ โอเค อยากจะบอกว่าคอนเซปต์ของเขาก็คือ Ringside Reality เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณไม่ซื้อแพ็กเกจนี้ คุณก็จะไม่ได้ Ringside คุณ
เพียงแค่3 349 บาทนะครับ
ถูกมาก
ผมกับพี่สไปซ์เป็นพิธีกร ได้ดูไบรท์วิน ได้ดูเบื้องหลัง
ไบรท์วินแบบเต็มเต็มมาก
ได้มีสิทธิ์ลุ้นทานข้าวกับสาวงาม
เป็นผู้โชคดีทานข้าวกับ top 5
แล้วก็ยังได้รูปภาพจากสาวงามและได้ลายเซ็นอีกด้วย
โอ้โห
อ๋อ แล้วก็ที่ผมลืม mention ไปครับมี Morning Breakfast กับผู้มงลงครับ
อะไรอีกคะ
โอ้โห
ทำไมสิทธิพิเศษคือเยอะแยะมากมายขนาดนี้
เราใจไงฮะ เราใจ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ
ผมอยากให้แฟนนางงามได้ฟินๆครับ เพียงแค่ 349 บาทเองนะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องเลยนะคะ
อย่าลืมมาซื้อกันนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ใน True ID นะครับ เช็คทาง Facebook เราได้แล้วหรือว่าจะเข้าไปใน True ID ก็ได้เลยครับ
ถูกต้องค่ะ มีคอมเมนต์คำถามอะไรมาถามไว้เลยนะตอนนี้ อยากรู้อะไร มีปัญหาในการสมัคร มีปัญหาในการรับชม แจ้งได้เลย Holler
โอ้โหคิวยาวครั้บ
ได
คิวยาว
คิวยาวมาก ๆ แต่ว่าเราจะรัดให้ถ้าคุณมีแพ็กเกจ Trade 349 บาทค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ โอ้โห สุดยอดมาก
<laughs> อ่ะ อยู่ต่างประเทศก็รับชมได้ทางแอปพลิเคชัน True ID เหมือนกัน
ใช่ครับเพียงแค่ต้องการเบอร์ไทยกับบัตรประชาชนไทยนะครับ อยู่ต่างประเทศอยู่ขั้วโลกไหนก็ดูได้ครับ
อืม เบอร์ไทย บัตรประชาชนไทยก็ดูได้
ใช่ อุ้ยอาจจะได้ครับ แต่ขอฮิตคนซื้อแสนคนก่อน เดี๋ยวผมจะพิจารณา ที่ True ID 349 ครับ
ที่ True ID 349 ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งในผู้หญิงของอินดี้แล้ว ถ้าคุณสมัคร True ID 349 บาทค่ะ
ใช่ครับ แค่ซื้อ 349 ก็ได้ใจผมไปเต็มๆแล้วครับ
ฉ่ำไหมล่ะ
อินดี้เขาขอ full turn หน่อย
อินนี่ใช่เขาว่าเขารู้ว่าพี่สไปซ์เนี่ยก็คือขาไม่ดี
โอ้โห
อ๋อโอเค อ่ะ
full turn นะฮะ
โอเคค่ะ ให้อินดี้โชว์กันดีกว่า ให้เราก็ให้เกียรติบุรุษก่อน
ผมเดินไม่เป็นครับขอโทษครับ ผมต้องไปเรียนกับครูน้ำฝนเพิ่มฮะ
อ่ะมาที่สไปซ์บ้างนะคะ
ดูพี่สไปเป็นตัวอย่างนะคะ
โอ้โห คนนี้ นางงามสยบนางงาม นี่ประกวดปีหน้าได้เลยนะฮะ
พาแล้วไปร้องเพลงเป็นนักร้องไปด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญเลยคืออย่างที่บอกว่านักร้องที่แท้จริงก็คือไบรท์วิน ที่เราจะได้เห็นเขาเต็มๆเป็นโชว์เต็มๆที่ไม่มีเวลามา ขีดกั้นที่เราจะต้องมารีบถ่ายทอดแล้วก็จบไป แต่นี่เราจะได้รับชมในทุกเพลงที่เขาร้องในฮอลล์
ใช่ แล้วก็เบื้องหลังในห้องแต่งตัวเขาอาจจะแบบมีมุมน่ารักที่คุณอาจยังไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้นะครับ
อยากเจอแล้ว อยากเจอแล้ว อยากเจอแล้ว
คนนี้รอไม่ไหวแล้ว
อยากเจอแล้วนะคะ โอเค มีคำถามอะไรอีกไหมคะจากทางบ้าน
ไม่มีแล้วเราต้องไปซ้อมน้องๆเขายังต้องซ้อมอีกรอบนึงไม่รู้ตี 2จะได้นอนหรือเปล่า
โอเค ใช่ เดี๋ยวพวกเราต้องไปซ้อมกันอีกนะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นกำลังใจให้สำหรับสาวงามทั้งหมด 29 คนด้วยนะคะ
ครับ
น้องต้องเขาเรียกว่าซ้อมกันต่ออีกดึกดื่นเลย พักผ่อนก็น้อยเพราะฉะนั้นแล้วกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันเนาะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการสมัครหรือว่าคำถามเกี่ยวกับแพ็กเกจอะไรนะคะ
โอเค
สอบถามกันในคอมเมนต์มาได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปอ่านกันนะคะ
ใช่แล้วครับ
สำหรับวันนี้นะเราทั้งสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ถ้าใครสมัคร
ขอบคุณมากนะครับ
True ID จะได้เจอเราสองคน แต่ถ้าไม่ได้สมัครก็ไม่ได้เจอ
ใช่ 3 3 4 9 3 4 9 3 4 9
ถูกต้องสมัครเลย สมัครเลย สมัครเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ